สวัสดีครับ คณะกรรมการทุกท่าน การนำเสนอคลิปแรงบันดาลใจ กับผมนาย Chaipichit ชนิดกุล ปฏิบัติการสอนรายวิชาเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แผนกวิชาช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคปราจีนบุรี ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เรื่องการสร้างภาพชิ้นงาน 3 มิติ เหตุผลที่เลือกการสร้างภาพชิ้นงาน 3 มิติ มาจัดการเรียนการสอน ก็เพราะว่า นักศึกษาปวส 2 สาขางานเครื่องมือกลม .6 นักศึกษายังขาดความรู้ด้านการอ่านแบบและเขียนแบบ รวมถึงทักษะด้วยนะครับน้อยกว่านักศึกษาปวส สาขางานเครื่องมือกลสายตรง ที่มีทักษะการอ่านแบบและเขียนแบบที่ดีกว่า เนื่องจากว่าได้เรียนมาบ้างแล้วในระดับปวช ซึ่งการเขียนแบบภาพชิ้นงาน 3 มิติ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เป็นหัวใจหลักในการออกแบบชิ้นงานผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในงานทางด้านอุตสาหกรรม ที่นิยมใช้กันเป็นส่วนมาก ซึ่งในการที่เราจะสร้างภาพชิ้นงาน 3 มิติได้นั้น ผู้เรียนจะต้องมีความรู้และเข้าใจ การอ่านแบบและเขียนแบบ เพื่อที่จะนำแบบไปผลิตเป็นชิ้นงานจริง รวมถึงประยุกต์การออกแบบชิ้นงานจำหน่ายในประเทศและส่งออกไปทั่วโลก ให้มีราคาเหมาะสมกับความต้องการของท้องตลาด การที่นักศึกษาจะเข้าใจและเลือกใช้คำสั่งในการสร้างภาพชิ้นงาน 3 มิติ นักศึกษาจะต้องอาศัยการฝึกการใช้คำสั่งในโปรแกรม SolidWorks การลงมือปฏิบัติงานบ่อยๆ หรือการทำซ้ำๆ จนทำให้นักศึกษามีความเข้าใจในการเลือกใช้คำสั่งต่างๆ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ในการสร้างชิ้นงานที่มีความซับซ้อนได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ซึ่งมีขั้นตอนการเขียนแบบภาพ 3 มิติ สรุปง่ายๆ มี 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผู้เรียนจะต้องวิเคราะห์แบบงานที่ได้รับว่าจะมีการขึ้นรูป ขอโทษครับ จะมีขั้นตอนการขึ้นรูปชิ้นงานอย่างไร และไปเลือกชุดคำสั่งภาพ 2 มิติ เพื่อสร้างเป็นแบบเส้นล่าง ขั้นตอนที่ 2 การเลือกใช้งานชุดคำสั่งการสร้างภาพ 3 มิติ ว่าควรเลือกชุดคำสั่งใด ที่จะสร้างภาพชิ้นงาน 3 มิติที่ถูกต้องและรวดเร็ว ขั้นตอนที่ 3 การบอกขนาดชิ้นงานที่ถูกต้องตามหลักการเขียนแบบ โดยหลังจากที่นักศึกษา ได้ศึกษาการเขียนแบบเส้นล่าง 2 มิติ จนกระทั่งเส้นล่างมีความถูกต้องและสมบูรณ์ ในขั้นตอนถัดมา ก็คือการนำเส้นล่าง 2 มิติ มาใช้ในการเขียนแบบขึ้นรูปชิ้นงาน 3 มิติ ให้มันสมบูรณ์ และรวมถึงการปรับแต่งชิ้นงาน 3 มิติ ให้มันถูกต้องและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ก็ต้องอาศัยชุดคำสั่งในโปรแกรม SolidWorks ในหมวดของฟีเจอร์ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยคำสั่งการยืดหน้าตัด Extrude Boss Base คำสั่งการตัดเจาะ Extrude Cut คำสั่งการดึงลากหน้าตัด Sweep Boss Base รวมถึงนักศึกษาจะต้องมีความรู้พื้นฐานด้านภาษาอังกฤษ ที่มีความสำคัญในการเลือกใช้คำสั่ง เพราะว่าโปรแกรม SolidWorks เป็นของต่างชาตินะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษ โปรแกรมจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ฉะนั้นนักศึกษาจะต้องมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ครูผู้สอนจึงมีแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการสอนนะครับ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้กับนักศึกษาให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยครูผู้สอนได้จัดทำห้องเรียนออนไลน์ในรูปแบบของ Google Classroom ในห้องเรียนออนไลน์จะประกอบไปด้วยชุดการสอนซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. สื่อการสอนออนไลน์ในรูปแบบของ YouTube ซึ่งเป็นคลิปการสอนสั้นๆ ที่ครูผู้สอนได้สร้างขึ้น เพื่อให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถเข้าไปดูผ่าน YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำตามได้เลย 2. ใบความรู้นะครับ ขั้นตอนการเขียนแบบภาพชิ้นงาน3มิติ ที่มีการสอนแบบละเอียด step by step ทำให้สามารถเข้าใจในเนื้อหา และเขียนแบบภาพ3มิติได้อย่างรวดเร็ว สามารถย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดูได้ทำให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการเลือกใช้คำสั่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น 3. ใบงานทำให้นักศึกษาได้ฝึกลงมือปฏิบัติ บ่อยๆ หรือการทำซ้ำๆ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้ฝึก มีใบงานให้ฝึก จนทำให้นักศึกษามีความเข้าใจ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ในการสร้างชิ้นงานสามมิติ ที่มีความซับซ้อนหรือรูปร่างที่มันยากๆนะครับ ได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ผลของการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ห้องเรียนออนไลน์ นักศึกษาจะได้ฝึกทักษะนะครับ ได้ลงมือปฏิบัติเขียนแบบตามใบงานนะโดยอาศัยควบคู่ไปกับการดูคลิปการสอนของครูนะครับ ผ่าน YouTube ทำให้นักศึกษามีความเข้าใจ และสามารถเขียนแบบชิ้นงานสามมิติได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว รวมถึงประยุกต์ในการสร้างชิ้นงานสามมิติที่มันมีความซับซ้อนนะครับ ให้มันสามารถเขียนได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วต่อไปครับ กับผมขอจบการนำเสนอคลิปแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ สวัสดีครับ